สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอจะมาแบ่งปันแผนรายได้ของบริษัท Unilever Life ชื่อว่าแผน Life Max Plan นะคะ ได้ง่ายได้มากได้ชัวร์ยังไงนะคะ วันนี้มาฟังกันเลยนะคะ หลักการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือการที่เราเปลี่ยนที่ซื้อสินค้านะคะ แผนของเราก็จะจ่าย cashback ให้กับทุกคนที่ช้อปปิ้งนะคะ ตั้งแต่บาทแรกนะคะ รับเงินคืนไปเลย 5% ค่ะ เช่น ถ้าเราซื้อสินค้า 10,000 บาทนะคะ เราก็ได้เงินคืนไปเลย 500 บาทนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือนะคะ การแชร์ออกไปนั่นเองค่ะ การใช้สินค้าเราดีแล้วอยากบอกต่อแชร์ไปตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ แบ่งปันผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ให้กับผู้คนนะคะ เราก็จะได้ 5% ทันทีเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเกิดยอดซื้อเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่เราใช้ดีแล้วบอกต่อเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนของเราก็ไปบอกต่อ เพื่อนก็จะได้ cashback จากการบอกต่อเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเกิดเป็น connection เกิดขึ้นจากการใช้สินค้านั่นเองค่ะ แผน Life Max Plan ของเราก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับพวกเราเมื่อมีการบอกต่อถึง 4 ระดับชั้นกันเลยค่ะ เช่น เราซื้อมากี่พัด1ลัง เราจะได้ cashback 448 บาท เพื่อนเราซื้อเพื่อนเราก็จะได้ 448 บาทเช่นเดียวกัน และมีการบอกต่อเรื่อยๆนะคะ รูปนี้เราแนะนำ6 เพื่อนเราแนะนำไปอีก 6 4 ระดับชั้น จนมีมากกว่า 1,500 คน เกิดขึ้นจากการซื้อมากี่พัดคนละ 1 ลัง เรามีโอกาสรับรายได้จากการ shop and share สร้าง connection ขึ้นมา รับรายได้ถึง 200,000 กว่าบาทเลย นี่คือแค่เราเปลี่ยนที่ซื้อช็อปและแชร์นะคะ นี่คือหลักการเบื้องต้นเป็นการทวีค่าส่วนบุคคล หมายถึงเราทวีค่าจากการช้อปปิ้งของตัวเองไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองค่ะ แต่สำหรับสายธุรกิจเป็นยังไง อยากให้เพื่อนๆนึกถึงหลักการขยายแฟรนไชส์นั่นเองค่ะ เราบริหารร้านค้าของเราขึ้นมา เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ มียอดอยู่ที่ 1,000 คะแนน หรือถ้าคิดเป็นยอด 100,000 บาท บริหารกลุ่มตัวเอง 100,000 บาท เมื่อเราบริหารได้เราก็จะทำการสอนหรือ coaching ให้โอกาสเพื่อนๆเราที่ใช้สินค้ากับเรานี่แหละค่ะ ให้เขาบริหาร 100,000 บาทของเขาให้ได้เช่นเดียวกัน ก็จะเกิดการขยายสาขาเกิดขึ้น เข้าหลักการ concept ที่ว่าทวีค่าแบบร้านค้านั่นเอง เหมือนกับแฟรนไชส์เลยค่ะ คราวนี้มาดูแผนรายได้แบบร้านค้ากันนะคะ เรามียอดขาย 100,000 บาท เพื่อนเรา 6 คนมีคนละ 100,000 บาท และเกิดการทวีค่าแบบเดียวกันเลย เกิดออกไป 4 ระดับชั้นของการขยายร้านค้า เรามีโอกาสรับรายได้จากโบนัสจากการขยายสาขาแบบร้านค้ามากกว่า 2 ล้านบาท รวมรายได้จากการทวีค่าส่วนบุคคล ใช้ดีบอกต่อ รวมแล้วรายได้มากกว่า 3 ล้านบาท ถ้าเราทำได้จริงๆนะคะ เพียงแค่ 10% นะคะ จากนี้ไม่เกิน 3 ปี เพราะมีสถิตินะคะ เราจะมีโอกาสรับรายได้ถึง 300,000 บาทต่อเดือน นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ ของแผนรายได้ Life Max Plan ค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ สายช็อป สายแชร์ ใช้หลักการเปลี่ยนที่ซื้อ แล้วเกิดการทวีค่าส่วนบุคคล ส่วนสายธุรกิจก็คือการบริหารกลุ่มร้านค้าของตัวเอง ให้มี 1,000 คะแนน จากนั้นแล้วพามาเข้าสู่ระบบ coaching และขยายออกไปเป็นการทวีค่าแบบร้านค้านั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี่คือจุดเด่น จุดแข็ง และความชิลของการทำธุรกิจสวนกระแสเศรษฐกิจ Unilever Life มีแบบธุรกิจที่เจ๋งมาก อยากให้เพื่อนๆศึกษาและออกไปแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันค่ะ